ต้องบ่มีผู้ใดอยู่ในรัศมีประมาณ100 เมตร พี่น้องกะกาเบิ่งว่า100 เมตรซ้ำใดนะครับ <laughs>
อัน
เอาซ้ำเจ้าของบ่เจ็บนั่นละนะครับ
ขั้นโฮมเขาเจ้าว่าบังว่าท่านเนี่ย
นะครับขอความร่วมมือเด้อบ่ว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆผู้บ่เกี่ยวข้องให้ออกจากพื้นที่นะครับ
เสีย มันบังเขาเจ้าว่าท่านเพิ่นว่า
การเกิดมาข่าวสารเนื่องจากว่าบั้งไฟพิเศษ
ข้าวเดียวข้าวเดียว เอาออกสักกำลังไฟขึ้นแล้วจะกลาง
นะครับ
ตบมือให้เพิ่นเนี่ย
ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้ความสนใจมาชมบั้งไฟของชาวพนมไพรครับ นะครับขอบคุณท่าน นิสิตสินธุไพรนะครับคุณครูเอมออนสินธุไพร อดีตสสร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นเป็นเจ้าภาพในการถวายบั้งไฟ10 ล้านแด่องค์หลวงพ่อพระมหาธาตุนะครับเป็นเจ้าภาพบั้งไฟเก่านี้ลงทุนแสนกว่าบาทนะครับเพื่อเสียให้พี่น้องในช่องปรบมือพระเจ้าหมานะครับ
ขอบคุณท่านนายก
นะครับ
เทศมนตรี
ก็ขอฝากอีกอย่างนึงว่าครับในการเบิ่งในครั้งนี้นะครับได้รับการ
นะครับ
ประสานงานจากท่านนายอำเภอนะครับไปหาท่านนายกอบจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับ ไปปรึกษาท่านผู้ว่านะครับผู้ว่าเพื่อกับว่าเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นประเพณีการจุดบั้งไฟที่หลายที่สุดในโลก ให้มีบั้งไฟล้านหนึ่งบั้งแล้วก็บั้งไฟ10 ล้านหนึ่งบั้งเพื่อจุดส่งเสริมประเพณี นะครับเพื่อความยั่งยืนของประเพณีนะครับขอให้พี่น้อง ได้ออกจากพื้นที่นะครับแล้วก็ชมบั้งไฟยังมีความสุขครับขอบคุณครับ
สวดๆนะครับปรบมือสวดๆครับ
พี่น้องครับ ให้ความรู้นิดนึงเด้อ ว่าไฟแตกค่าฐานนี่บ่เท่าใด นี่ให้ความรู้เด้อแต่ขึ้นไปจวดจัก80 เมตร100 เมตร ถึงเทิงมันละบานนี่ ดื้อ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  มันไปไกลความหมายของมันน่ะ เข้าใจเด้อครับเด้อ เดี๋ยว คันแมน คนสุดท้ายลงฐานอาจจะมีกลอนพร้อมกับไฟประดับน้ำนะครับ นี่ตัวอย่างเนี่ย ต้นบาต้นนั้นคือคนตัวอย่างนั่นลี่หามังลี่เป็นนั่น รู้อะไรไม่สู้รู้จักความนั่นโอ้ยเขาแถวหลังต้นบาต้นนั่นไหม มกราคม 2566บอกไฟประดับเชิญนะครับ
ตกใจได้อลูกเด้อมันขึ้นแห้งเลย
ไฟประดับเชิญ
กำลังอยู่ครับอาจารย์กำลัง การอยู่ครับ
รอได้รอได้รอได้
รอสักครู่นะครับ หัวหน้าเอ้ย เอาดำเนินการนะครับ
ขอบคุณบ้อง
เอาเลยครับเจ้านายเอาเลยครับประดับ
ไฟบ้างนี้สนับสนุนโดยท่านสสนิสิตสสเอมอนสินทุไพรนะครับ
หางเครื่องปล่อยออกมาเต็มที่
ปล่อยเลย สีสัน บั้งไฟ10 ล้าน เอาตุ้มก่อนจะเสียอ่านก่อน
กำลังครับใช้ชนวนนะครับ
ตอนนี้แต่งโดย ครูเบิ้มราชนดนะครับแต่งมาเศร้าหนีปะนะ แต่งมือหันมาจัน Amazing พนมไพรบั้งไฟล้านคือตำนานความยิ่งใหญ่ใครก็เห็น มาปีนี้มี10 ล้านเพื่อชุ่มเย็น พ้นทุกเข็นร่ำรวยคนพนมไพร จุดขึ้นไปถวายพระมหาธาตุ มาโฮมญาติ กินข้าวปุ้นอุ่นใจหลาย ขึ้นที่นี่บั้งไฟ10 ล้านพนมไพร โด่งดังไกล ทั่วอีสานตำนานเรา ผมมือให้แน่เว้ย โอ้ยขอเอานะกี่จี้หอตบมือวันนี้แม่
เอาเลยครับปานี่เอาเลยครับหมดแล้วหางเครื่องเข้าไปในหลังเวทีแล้ว
แล้วแต่ความเหมาะสมเด้อ แล้วเราไปมารับมาแล้วเราไป
แล้วล่ะครับอาจารย์
3 2 1 ไป
โอ้ โอ้โก้ โอ้เป็นบุญหลายของพี่น้องเจ้าอำเภอพนมไพรเฮานะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ โอ้พลังคนสิตัวห่านแล้วท่าน <laughs> ตกใจเนาะโอ้สุดยอดสุดยอดเลยไปแล้วไปแล้ว
พี่น้องเป็นคือผมมั้ น้ำตาจะไหล
ดีใจ